มาแล้ว
ยังไม่มา
ไอ้ยา
โอเค
เป็นไง
ยังไม่เริ่มเล่นกันเหรอ
หมา หมาจุง เดินไกลปะ
จะจบแล้ว
อะไรนะ
หมาจุงไกลปะ
จะจบแล้ว
เดินไกลไหมจูงหมา
หมาจุงไกลเปล่า
หมาจูงกูไกลอยู่ไอ้เหี้ยเหนื่อยเร็ว
อ๋อ อืมโอเคโอเค
เออ
เดี๋ยวใครจูใคร
หมาจูงกู
เอาละ
อืม
เออ
เพราะว่าเขาบอกว่าจับมือจับมือคนไม่ได้
เจ้านายเจ้านายเขาก็ต้องจูงทาสดิ มาทาสเจ้านายได้ยังไงมึงบาปกรรม
แรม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 
แรมหรือแรมใช่ไหมแรม
รับไปแล้วรับไปแล้ว
แรมแล้ว
แรมหนึ่งแรมไปแล้วแรมลงแล้ว
กำลังลงไปจากข้างนอก
เอาไซด์ก็มีนะ ระวังนะ เหมือนได้ยิน
แถวท่า
เฮ้ยมึง เดี๋ยวอาทิตย์นี้กูจะออกกำลังกายทุกวัน
เอ้ย
เพราะว่า เพราะว่าไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้กูมีไปถ่ายรูป
ประตูเล็กตัวหนึ่งแรมตัวหนึ่ง
แล้วกูจำเป็นต้องผอม
โอ้โหแม่งแรมสามตัวทอม เนี่ยที่จริงแล้วเขาบอกว่า cardio อ่ะวันอาทิตย์ละ
เย็ดเข้
ร้อยห้าสิบนาทีคือพอแล้วเว้ย
คือกูกะว่าจะทำทุกวันกู
ในโซนสอง
cardio กูกะจะ cardio ทุกวันจะออกกำลังกายประมาณเกือบสองชั่วโมงอ่ะก็คือจะเล่น weight
เกินสองชั่วโมงเกิน
จะเล่นจะเล่น weight จะเล่น weight แป๊บหนึ่งจะเล่น weight หนึ่งชั่วโมงแล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงจะเป็น cardio คือปั่นจักรยาน
โอ้ยยูยูยูเผาเผื่อนมากเกินไปเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูรีบกูรีบภายในภายในวันอาทิตย์นี้กูต้องกูต้องกูต้อง lean
อยู่ต้องไปไทยอยู่จะไปทำอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปอะไร
ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป
อ๋อ
ถ่ายรูปอะไร
อยู่ก็ผอมอยู่แล้วนะ
ถ่ายรูปวันเกิด <laughs> มึงอย่าด่ากูควรดูยิ่ง
เป็นอะไร
นัดพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานว่าพรุ่งนี้ไม่ทำงานใช่ปะ
ฮะ ใช่
พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงมึงช่วยอะไรกูหน่อยได้ปะ กูอยากให้
ฮันแน
ว่า
มึงช่วยสอน
่
marketing หน่อยแบบแบบกูทำงาน
อืม
marketing กูไม่เข้าใจอันเนี้ยว่าแบบทำอะไรประมาณไหน
มีด
กูจะรู้ใช่ไหม
มึงจะมึง อุ๊ย มันมันไม่ได้แบบคำนวณ
กูจะ
นั่นไง
เว้ยมันไม่ได้เป็นคำนวณ
ไม่พื้นฐานนั่นแหละ กูก็ไม่มั่นใจ
Heaven Heaven
โตนานก็ต้องลองมาดูอ่ะถ้าได้ก็ได้แหละ
<laughs> มึงคือกูไม่ไม่แน่ใจแต่ว่าเออมึงช่วยกูดูหน่อยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเขียนส่งไปให้ประมาณตอนเที่ยงเดี๋ยวกูบอก
อืม โอเคได้ได้ได้
เออ มึงต้องช่วยกูแหละกูไม่รู้จะไปให้ใครช่วยกูแล้วเฮีย กูอยากได้ A อ่ะ บี บี เอ บี บี เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่อ่ะอยากได้ A อ่ะ
อืม
อืม
กูแบบ เกรดกูจะได้สวยๆตอนนี้เกรดกูเฮี้ยเกิน
ถ้า marketing อะนะพี่ทอมผมไง
marketing กับ econ ที่กูเรียนตอนเนี้ย
โอ้นี่ไงทอมเก่งเลย
เออโคตรง่ายเฮียกูบอก
เออ พี่ทอมผมอะ
จริงเหรอช่วยหน่อยดิ กูจริงจังนะหมายถึงว่าเนี่ยทอมทอมกูจริงจังจริงๆวันเนี้ย
ไอ้ทอมต้องทำ marketing <laughs>
<laughs>
เราก็จริงจังจริงจังจัดเลย
กู กูไม่ล้อเล่นนะ ช่วยกูอ่ะช่วยกูจริงๆนะ
จริงจังจัด
กูล้อเล่นนะเนี่ย
เพราะว่ากู
จัดเลย
คือ marketing อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่า marketing อ่ะแม่งแบบทำงานเป็นกลุ่มใช่ป่ะแต่ว่า
มัน smoke ว่ะ
econ อ่ะมึงแม่งแบบงานเดี่ยวซะส่วนใหญ่แล้วกูไม่ค่อยเข้าใจ
ปีแล้ว ปะ
ยัง ยูอย่างมา fake news ดี ว่า
Going B. อยู่บีแล้วเต็มเลย
มันเข้าไปยังไงอะแรมเหรอไม่มีใครดูแรมเหรอ
ก็แหลมแตก
น้ำโลนะ
โลอ่ะ
อืม
ชัวร์นะ กี่ตัว
เออ ตัวเดียว
สองตัวนะ
Knife, knife.
เฮ้ยมึง fake news ไอ้สัตว์
เฮ้ย fake news อ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยชอบเพื่อนเหรอ
fake news จัดเลยมีสองตัว มีบอกตัวเดียวที่ไหนมีสองตัว
เฮ้ย
ไม่บอกโลบอกมีตัวเดียว
เฮ้ยลบไปยี่สิบเก้าเลยนะเว้ยกูโดนไปสองนัดอะ
โอ้โห fake แบบโคตร fake
มึงโคตร fake news เลยเฮีย
ไม่ง
ไปดูมัน
ออฟออฟมาก็ยังดีกว่าเดิมเลย
ดูดิ
รู้ไหมทำไมทำถึงถามว่า low มันมี Op ไงมันเลยเลยอยากกินไม่ได้
ไปดูดิ
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนไปสองนัดเลยนะมันจะไม่โลได้ไงวะ
โอ้
เรื่องมันดิ
ย
มันไม่เป็นมันเป็นผู้ชาย
เฮ้ยมันเป็นผู้ชายเหรอ
อืมแมวกูเป็นผู้ชาย มึงเรื่องไปดิ
ถ้ากูไปดูอะไรวะมันแตกไวเหลือเกิน
อุ๊ยอ้า
ถอยถอยถอย
เออ ปิดประตูไม่ทัน
บอมดับ
บอมดับบอมดับเอาไซมีเอาไซมีเอาไซมี โดนแล้วไอ้นัท
ไอ้ก็
ให้ปาระเบิดอ่ะไอ้นัทอยู่
ทำไม มานี่ดิ อ๋ออะไรของมึงอ่ะบ่นเหี้ยอะไร อืมมึงจะทะเลาะอะไรกับกู
มีตัวนะ
กูไม่ต้อง ไม่ต้อง ทำไม
แฟดอีกรอบหนึ่ง
มีแปดอีกลูก
อ่าง่วงนอนไง
เพื่อนแม่ง เฮ้ยมันยิงไม่โดนได้ไงวะ
ง่วงนอนก็นอนดิ
เอาใส่ไหมสุดท้าย อัพ
ก็ให้นอนนะจะมาเถียงทำไม อะไรก็มึงก็นอนไปสิ
มันไม่มาด้านหลังนะอยู่ดูมุมนั้นเลยดีแล้ว
แล้วทำไมล่ะ หิวเรื่องไง ฮะ
ฟิกกี้ปะ
เออหิวไง
อยู่ที่เดิมอยู่ที่จุดดูจุดหนึ่งก่อน
หิวไง หิวไง
เอ้ยซ้ายซ้ายด้านหลังหลังหลังซ้ายนัดซ้าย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 เออตรงนั้นน่ะดูตรงนั้นดูตรงนั้นไว้
เออหิวไง เออจะทำไมอ่ะ
มาแล้ว
แฟดมาแฟดมา
แปด
งอนวันนั้นไม่ให้เข้าห้อง เออก็งอนเอางอนงอนอีกก็งอนงอนก็งอนไป อยู่ตรงนั้นไปเลยไม่ต้อง
แค่แอบแค่แอบอุ๊บ
เออ
กล้า
ไอ้นกท่าสุดท้ายกูมันยากจังวะ
ยากจริง
เงียบๆได้ไหมอ่ะ
ยากจัดเลย
ชูชู เออ อืม
นัดถ้าเห็นแฟดมาอยู่หันไปด้านตรงข้ามกับที่ที่มันมีแฟดอะ
คุย
น่าจะเป็นแบบสุดท้าย
คุยกับคุยกับพี่จุนพี่นัทพี่พี่คริสเตียนไหม ไม่คุย เออไปนอนไป
มันบอก
เฮ้ย
มัน
เหมียวเขาบอกว่าเหมียวอ่ะ
มันบอกไม่คุยกับหมา
ฮะ
ใครไม่มีเลย
เขาไม่คุย
มันบอกไม่คุยกับหมา
เขาไม่คุยกับมึง
สวยนะทำเด
ไง บอมไหน
เออ
ดรอปดรอปดรอปนัด
บอมดอบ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 
ไม่ชอบใช่ไหมพี่นัทอ่ะ เออไม่ชอบ
ดูสปิกกี้ให้หน่อย ดูอยู่
สวยนะทำเด
ไม่ชอบเลย อย่า ก็บอกว่าอย่า เออ ไหนดูซิว่ามีอะไรให้กล้าได้บ้าง
อย่ายิงอย่าเพิ่งยิง
ไม่มีอะไรให้กล้าเลยนี่ มีอันเนี้ยเอามา โอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เออก็มันไม่มีอะไรอะจะเอาอะไรอ่ะ
นี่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 
โอ้โหเราได้เสมออย่างเดียวนัด
เออ
เอเกีย
ยังไงก็ไม่ชนะถ้าเราชนะอีกรอบหนึ่งอะ
เออ
ใช่
เราได้แค่เสมอหรือเปล่าวะเออ ได้แค่เสมอวะ
ไป กล้า ออกมา
ดีจะจะเสร็จแล้วดีตานี้ตาสุดท้ายแล้วไม่มันชนะ เราก็ชนะนี่แหละ
Buy kit, guys, buy kit.
แป๊บนึง กูโหลดเกม
Last round.
last round คือคิดคือคิด
I bought it.
Blue
Blue.
ไบกิโต
Buy Kito.
ฮัลโหล
Hello.
เอาไซด์ เอาไซด์เอาไซด์
น่าจะยิงอะไร
ไม่ได้ยิง เอาไซส์เต็มเลยเอาไซส์เต็มเลย
เยอะเยอะเยอะ
ลงไปแล้วนะสามตัว
อ่ะสองตัวลงไปแล้วเหรอ
ลงไปสองตัวแล้ว
เขาลงไปดิ
เข้าไปแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเนาะเปิด สวย มีสโมกป่ะ เฮ้ย
โอ้เฮีย
เอาสโมกให้เราหน่อย
กูไม่มีสโมก
ไม่มี
นัทอยู่มีสโมก
กูไม่มีสโมก
เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้
พูดถึงไอ้นัท
กูสม
เอ้า ระเบิดอยู่ไหนดี
แต่เบิร์ดอยู่กับกูนั่นแหละกูไม่มีสโมก
อุ้ย วิ่งวิ่งผ่านไปเลยกระโดด เออไปแพนที่เดิม
ลองไอช็อตนะลองไอช็อต
เออ
แพนที่เดิมแพนที่เดิม
เดินขึ้นไม่ได้
นั่นแหละ
อู้ ไม่ทัน
แล้วหลบไปเลย
ไปเอลองเลยดีไปเอลอง
ไปไอ้ลองเลย
เบาเบาเบาเพื่อนเบา
เออ
โอ้โทษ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 
ชักก่อนชักก่อน ไปเอลองไปเอลองมึงวางตรงนี้ไปเอลอง
ไปไอ้ลอง
ระวังขวานะมีนะ
อยู่ไอ้ลองว่ะไอ้ลองตัวหนึ่งอยู่ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
หน้า
สวย
ลงหลุมไปเลย
ลงหลุมไปเลยหลุมหลุมหลุม หลุม
Plan for A Plan for A ลอง
เออ นี่แหละคือเหตุผลที่ต้องแพน for a long
เงย
เนี่ยแผนตรงเนี้ยคือมึงอยู่ในหลุมอะยังไงมึงก็เฮ้ยดีตายไปเนี่ย
แม่ง
ไม่ตายอยู่ไกลมันอยู่ไกลดีอยู่ไกล
ไม่ตาย กูชอบความเพื่อนแบบเฮ้ยดีตายไม่ไม่ตายไม่ตาย
ดีมันอยู่ไกลพอ
ถึงตายก็ซื้อปืนใหม่ได้เฮียเงินเยอะเกิน
เฮ้ยซื้อปืนให้เราเดี๋ยวเอเคอ่ะ
จะตันอยู่แล้วนะนี่ตาสุดท้ายนะ
อ่ะเอาไป โอ้ยเฮียไม่มีเงินเลยไอ้สัตว์ใครมีเงินบ้างซื้อของให้หน่อย
เอาวะ อ่ะให้
อะไรก็ได้เอาเฮ้ย นายมันน่ารักจริงๆขอบคุณครับเพื่อน
อืม
อ่าฮะ
เอาเฮียนั่นไป
โอ๊ยเหนื่อยจัง อ๋อเพื่อนไปเหรอ
ไอ้เหี้ย
เอส
บีมีว่ะ
ช็อตไม่ได้ยินนะเอ็ดดีหรอก
บี ไม่เงี้ยเอาอีกแล้วเฮ้ยออฟอะโจไอ้ทอม
อืม
เดี๋ยวออฟปื้อ
อืม I know
หรือจะให้กูเล่นออฟอะ
เฮีย ไม่ ไม่ ไม่
<laughs> ไอ้กูเล่นออฟโหดนะเว้ยกูเล่นออฟแมนนะเว้ยแต่กูแค่ไม่เล่น
ไม่ กูไม่เล่น
อืม
กูไม่เล่นคนอื่น
โอ้ยเฮ้ยช่วยด้วยจ้าอ่ะ เออสวย
Take off please please off outside
เอาละเอาละ เอาละ
กูหาไม่เจอ
ระเบิดที่เด็ด
<laughs> มันมันปืนอะไรอ่ะ
เอ้ยออฟซื้อได้ทอมยูมีตังค์เท่าไหร่ทอม
เออ
ไอ้นี่
อะไรเอาลบเก้าห้า
เอาอีกแล้ว
ทำไมครับ
เอาอีกแล้วเพื่อนผมคนนี้
fuck fuck your off ไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนเมื่อวานอ่ะเฮ้ยทำไมไม่ออฟอ่ะ
Big off
ยูมีตังค์ ทอมยูมีตังค์
ไม่ดูละ กูไม่ดูละ
เป็นควยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย เอ เค กูดีกว่าออฟมึงอ่ะไอ้สัตว์
กูไม่ดูละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงงอนอะไรอ่ะไอ้
ปล่อยละสปิกกี้เนี่ยไอ้เหี้ย ไม่ดูละไอ้สัตว์
โคตรโลแหละ
อ๋อเหอะ
ป้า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 
ลบตั้งห้าเจ็ด
ป้า
โอ้
เอ้ยเป็นไงออกกำลังกายมาสนุกปะ
Can I have
ออกเที่ยอะไรล่ะ
เลือดไหลหมดเดสัตว์
some gun
มึงแดกชาเชื่อเพื่อนกูเดี๋ยวแดกชาบูสิ
เอ้ยไม่เคยชวนอ่ะ เออแบบเนี้ย
Can you drop drop orange orange
ไอ้เกิน
ไม่เคยชวนอ่ะดี
มึงเอาปืนอะไรอ่ะ
ไอ้มึงต้องชวนแล้วกูชวนอะไรมึงมาบ้านกูไงสัตว์
มึงเอาปืนอะไร
เอ็มโฟ
เอ้ยไปได้ดิ
อะไรก็ได้เอามาเถอะ
ไม่ไกลขนาดนั้น
เอามาเถอะ
มึงยังเล่นเกมมาเปล่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยเกมหนึ่ง
เฮ้ย
เล่นอยู่
ได้ดิ
โอเคทุกคนจะเล่นใช่ไหม
ทุกคนจะไปนอนกันหมดแล้ว
เอ้า
อ้าว
นี่มัน
ดองคี้
นี่มัน
ดองเลย
นี่มัน ครบนี่มันครบตี้ห้าคนเลยนะ
เลยหนา
ใช่ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเธอไปทำ
โอ้
บางเอ้ยบอมดรอปในในไซเอ
ตรงนั้น
เพื่อน
เฮียไซโลออฟ
นัดอยู่ดูที่เดิมนัดอยู่ไม่ต้องดูตรงอื่นนัดอยู่ไม่ต้องดูตรงอื่นอยู่ดูขวานั่น ดูตรงนั้นเลยไม่ต้องหันไปที่อื่นขวา
ก็กูกลัวมันมาเฮเว่นอ่ะ
ขวา heaven เพื่อนดูขนาดนั้นมันไม่มาหรอก
มันดูอยู่เหรอ
เออ อยากไปดูที่อื่น
มาจากแรมไง
โอ้ยมึงอย่าเพิ่งเถียงกันได้ไหมกูยืนอยู่ตรง heaven นี่ไอ้เหี้ย
ไอโจแม่งอยู่ heaven อยู่นัดอยู่
เย้ย
เออ
อยู่ที่
กลัว
นัดบอกแล้วให้ดูที่เดิมไม่ต้องไปดู
ไม่น่าเลย
heaven
So scary
โอ้ยเจริญ
จนตายห่าหมดแล้วเนี่ยยังเลือกไม่ได้มึงจะดูตรงไหนเนี่ย
อี
เอาสไลด์ล้างตาก่อน
อืม
ไม่แย่อะไรเท่าเมื่อวานเราเล่นกันสองคนเลยไอ้ซุน มึงเล่าให้เพื่อนฟังดิ
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นวะ
อี
หนักหน่วง
หนักหน่วงจริงๆอี
โอ้โหแป๊บนึงนะมึงวิ่งมาเพื่อมึงจะกดชิปขึ้นบันไดเนี่ยนะ
เดิน แล้วมันกดแฟด แล้วมันปาแฟดแบบเป็นเตือตึงจัดเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรมันมีตังค์เยอะ
กูไม่น่าซื้อออฟให้ทอมเลยเฮียมึงไง
I have no money. Can you drop me M four please?
ขนาดแม่งซื้อไปแล้วแม่งยังเหลือไปเจ็ดพัน
เย็ดแม่
โคตรรวยรวย
โคตรรวย
มันซื้อแต่ พี บี ไปสั่นนะอย่างเดียวเลยอะของมันอะมันจะลงกวิกี้อีกปะเนี่ย
ไอ้แฟด
ฝั่งนู้นไงเฮียไม่ใช่ฝั่งเรา เอน่าจะโดนหนักอยู่นะ
เอ้ยมีนะ
หัดตายหัดตาย
โลแล้วโลแล้วโลแล้ว
กูโดนแฟดบีอะแลมอะ บอมดรอป
เดี๋ยวไปช่วย
บอมดรอป
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สองตัว บอมดรอปไอเตียน
กำลังไป
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปนัดเนี่ยนั่นไง
อือหือ
อ้าวไอ้เหี้ย
Control room
คอนโทรลรูมเนาะ
เฮ้ยทำไมอยู่ดีฝั่งนั้นก็เก่งขึ้นวะ
ข้างล่างตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงกลางอะตรงกลางอะ
เน่งเอ้ย
ไอ้เฮียซุนเมื่อวานเราพลาดตรงไหนทำไมเราแพ้วะ
วีโทอิง โอ้โห
เพื่อนมันกากไอ้เหี้ยแครี่ขนาดนั้นยังไม่ชนะเลย
อ๋อโอเคเออ
ไม่
เฮ้ยทอม
เฮีย
เซฟเหรอ
มี่
ไม่เซฟ
อะไร
ไม่เซฟ
บวกสี่ไม่
ว้าว
save ไอ้ปลายเกมแล้วกูไม่ save แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไม
เมื่อวานกูยิงไปสามสิบตัวไอ้เหี้ย
พ่อ
โอ้โ
กูกู
มึงอะ
ห
ยิงไปยี่สิบกูยิงไปยี่สิบอ่ะ
มีกูกับไอ้ดียิงกันสองคนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอดียิงไปยี่สิบ
เออ
เออ
ไอ้ดียี่สิบกูสามสิบอ่ะไอ้เหี้ยยังแพ้อะ
ไอดีมันยิงเป็ดนะเว้ย
อีกสามตัวที่เหลือแม่งขยะจัดอะ
มึงเนี่ยมึงรู้ว่าตาแรกที่เล่น
แล้วปากดีชิบหายเลย
ตาแรกที่เล่นอ่ะไอ้เหี้ยคืออีกทีมนึงก็ไม่ได้เก่งนะไอ้เหี้ยแต่ตาแรก
เอาไซด์เอา
นัด
ที่เล่น
ไซด์เอาไซด์เอาไซด์เอาไซด์นัดนัดเอาไซด์
ดันเข้าไปดินัดดันเข้าไปใกล้ๆดินัดดันเข้าไปใกล้ๆดิ
ไม่มีใครยิงไม่มีใครยิงโดนอีกฝั่งหนึ่งเลยแต่แบบ
กูแม่งเงยเอาไซด์
เดินเดินกันอยู่อะกูกูงงมากเลยกูเพิ่งเคยเห็นเหี้ยอะไรแบบนี้
เฮ้ย ลิงหัวไปทีนึงละ หรือมันลิงหัวกูวะ
โอ้
อยู่ในไซต์อ่ะ
จบแล้วเหรอ
มามาครึ่งแรก
ไม่ไม่ไม่ ครึ่งแรก
ดีๆจะรีบอาบน้ำจะรีบอาบ
ตำรวจ
ขออาบน้ำก่อน
น้ำไหม
ขออาบน้ำก่อนขออาบน้ำก่อน
ยังไม่อาบอีกเหรอ
ทุกคน เอ้าถ้ากูอาบแล้วกูคุยกับพวกมึงไปมึงก็ต้องได้ยินเสียงน้ำถูกปะ
อ่าฮะ
เออเนาะมันพูดจาก็มีเหตุผล
อื ม
เออกูยังไม่อาบเนี่ยกูเข้ามาในห้องน้ำแล้วเนี่ยเห็นได้ยินไหมเนี่ยเสียงมันก้องก้องเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
ตรงไหน
เอา ตายไหนเนี่ย
ไอ้
เว้นเว้นเว้น
เฮ้ย
มึงแต่เมื่อวาน
กูมาจัดอะ
เล่นไหนเหี้ยแม่งปากเก่งชิบหายเหี้ย
เออมันโคตร
คนไทยเหรอคนอะไร
ปากแจ๋วไอ้เหี้ย
ปากกูไม่รู้เหมือนกันว่าคนไทยหรือเปล่าแต่แม่งปากแจ๋วมากรำคาญน่ารำคาญเหี้ย
คนอะไร
เฮ้ยทำไมเราคนเดียวที่ตายวะ
กูไป control room ไหม
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยก็เล่นเสร็จกูก็เลยด่าแม่งว่าฟัก
เอ้าเฮ้ยมี control room
เฮ้ย
เอาแล้วไงตายตาย
โอ้ชิต
ตายแผนนี้ตาย
โอ้โหไอ้สัตว์
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไอ้
โอ้โห
สไลด์ขอสไลด์หน่อย
เหี้ย กูขอโอ้ย
กูขอสไลด์หน่อยเพื่อน
โอ้โห โอ้ย
รับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกู โอ้ ยิงโง่ชิบหายเลย
อืม Are we buying
เย่
no
maybe
no มอกไม่ได้ไม่มีตังค์
มี
เฮียไม่ทันแล้วกูว่า
อ่ะ
I'm okay.
จะโยนให้
เดินมา
มันมีตัวหนึ่งชอบดันตรงตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย รอให้มันดันก่อนไหม
เอายังเอายัง
ปะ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  ว้า เกือบตุย
โอ้เอาไซออฟ
ไม่แปลกใจ
โอ้ยเหี้ย
ระเบิดอยู่ไหนเนี่ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ
บนหัวไอ้โจตัวหนึ่ง
บอมมาอ๋อไอโจ
บอมโยกกู ไปไม่ได้เฮีย มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไปเอเลยไปเอเลยไปเอเลย
อยู่บีแล้ว
เอมีข้างบนหัวกูตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตุยหลังมันแป๊บนึง
สปิกกี้ แต่ตัวสุดท้ายอยู่
ไม่รู้แล้ว
เว้นนะ
เออ
เว้นเว้น
สุดท้ายอยู่เว้นมากกว่าเด็เปิดประตูลงล่างไปละ
อยู่ข้างล่างอยู่บี
อืม
รีบมารีบมา เช็คเช็คเช็คเว้นอะ
เช็คอยู่ มันอยู่มันปาเบิดจากเว้นมันเนี่ย
สวย
เย้
เก็บสี่ครับไม่เงย
อืม
ยิงจากไหนอะเว้นเหรอ
เออ
แต่ยาก
เนี่ยจะเสร็จละ
ใกล้แล้วไอ้เหี้ยเพื่อนร่วมทีมโง่ชิบหายเลยสัตว์
โอ้ ไม่มีใครโง่เท่ากูละเอ้ยไม่มีใครโง่เท่าทีมกูเมื่อวานเชื่อกูกูกับส้นเจอมาหมดแล้ว
ไม่เงย
เย้เล่นหูเล่นตาได้อย่างพอเลยเพื่อน
มึงไอ้เหี้ยโจมึงเอาเอาแบบจริงใจได้ได้ปะขอแบบจริงใจแบบจริงจังมึงแม่งไม่จริงใจเลยเหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูพูดก็ไม่ถูกใจมันไว้เหี้ยต้องให้กูด่าเลยไว้สัส
มึงพูดให้จริงใจหน่อยดิสัตว์
เอาก็พอไงพอก็คือพอไง
มามาเวเดียวกับอีซุนเลยสัตว์
ไอ้ซุนมึงไม่จริงใจกับเพื่อนมึงคนเหี้ยอย่างวะให้เด็ก
เออไอ้เหี้ย
อะไร
เวร
อะไร
ฮะ
Your voice is fabulous.
เออ your your voice so heaven นะ you know ปะ
อะไรวะ
สวรรค์ไล่สวรรค์ไล่บอกว่าหยุดร้อง
And your voice.
กูแค่บอกเพื่อนกูเป็นนักร้องอะ
เออนักร้องไอ้เหี้ย
แต่ไม่ได้บอกว่าร้องดีหรือไม่ดีอะแค่บอกเป็นนักร้อง
อ้าวไอ้เหี้ย
อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บมาก ยังไง
อ๋อแต่มันก็มี possibility ที่มึงจะเป็นนักร้องที่ดีอะ
เออ
เดี๋ยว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 ซุน กูเริ่มคิดแล้วไอ้ซุนกูขอ feedback จากมึงเดี๋ยวกูว่าคนอื่นน่าจะโกหกกันนะกูว่าก็ต้องเชื่อมึงแล้วแหละมึงดู real สุด
อะไร
ทำไมซุนกูร้องเป็นไง จากที่มึงเป็นนักทำเพลงคนเล่นกีตาร์เอ้ยคนเล่นกลองคนเล่นกีตาร์คนเล่นทุกอย่างไปแล้วมึงว่าไง
เออมึงว่าไง
มึงว่าไง
<laughs>
โอเคกูก็ว่างั้นแหละ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ก็ฟังได้พอฟังได้
ไม่มึงมีพี่ลงพิรุธอะไรของมึงอะไอ้ทอมเป็น
โอ้ยเหี้ย
พอพอดูแล้วก็ดูเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไร
เหี้ยอะไรอะ
<laughs> ผู้หญิงบอบบางในการร้องเพลงอะไรอย่างงี้
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรสองคนเป็นควยอะไรไม่เล่นสักทีอะไอ้สัตว์ฮะ
อืม
เหี้ยกูเกลียดมึงอ่ะซุนเหี้ย
เฮ้ยมึง
อะไร
อะไรวะ
เดินก่อนดิเพื่อน
ไม่ได้ว่าอะไรมึงเลยนะ
ทำไมอ่ะแล้วมัน
เอ้ยขึ้น short แล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ย แป๊บนึงนะมึงกูขอแก้หูฟังกูก่อน
เฮ้ยชอบเพลงมันว่ะ
หูฟังกูมีปัญหา
เพลงอะไรวะ
เพลงเนี่ย
ต้องไปฟังแหละ Why you mad bro มีอะไรดีกว่า Why you mad bro อีกเหรอวะ
เพลงเมื่อกี้แหละ
หรอ
ตื้อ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 
เออกูปิดเสียงไว้
เฮียลองพูดในในในนี้ดีเมื่อกี้มันพูดแล้วมัน
มัน hype เด
โคุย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 
เสียงแปลกๆลองพูดในนี้ลองพูดใน
คุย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 
ไอ้ควายส้นตีนเฮียเป็นเฮียอะไรกูมาก
เฮ้ยสี่ลูก
เอยลอง
ไอ้สัตว์
สี่ลูกเอลองสี่ลูก
โอ้ย shit shit shit
สองหัวสองหัวเหลือสองตัวเหลือสองตัว อ่ะอ่ะ เย่ทำไรอัพว่ะ เย่ ไอทอมเฮดกริชว่ะเย่
เออ เออ
เย่ ไอ้นัทส่องอยู่ปะ
งั้นมันอยู่มันอยู่
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เดี๋ยวดู A short ฮะ
โอ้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 คือกัน
เกกันเกกันเกกัน
อืมไป B ป่าวะ เดี๋ยวดีว่ะ
มันมีตัวหนึ่งอยู่ lower อ่ะ เออเข้าไปแล้ว
ใช่จริงด้วย
เอ้ย มีอยู่
อุ้ยเกลียกันป่าวะน่ะ
หน้ามึงซ้ายอะมีไอ้ดี
อืม ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
ปืนพกได้นะ กูได้ เอ้ย สวย เฮ้ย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  อยู่หลัง ไอเตียนหลัง เตียนมีอีกตัวหนึ่ง
ทันอยู่ดี
ไม่ทันละ
เอ้ย
สวยแล้วไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยสามหนึ่ง แม่งเอ้ย
เออ
โอ้ย
เก้าหนึ่งไอ้เฮ้ย
อะ
โอ
วิ่งเล้ยวิ่งเลย
ย
ใจ
วิ่งเลย
วิ่งเลยมึงอย่างเงี้ย
วิ่งเลย
วิ่งเลย เมื่อกี้เห็นไหมเห็นปะ
ตกใจ
เห็นอะไรวะนะที่เห็นอะไร
เห็นศพ
แม่งเอ้ย
โอ้โห เดือด
โอ้โห
โอ้
เอ้ย กูเล่นออฟกูยิงได้ตัวเดียวพ่อมึงเหอะสัตว์โดนแต่แฟด
เห็นมันย่อลงไปอยู่
ย่อแต่ไม่มีตัวอะไรย่อนะ สวยสโมกแพนเอ้า
ขอบคุณ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณพร้อมกันเลยจริง
เอ้ยมึงขึ้นสักทีดิเหี้ย
เข้ามาละสองตัว ระวัง